แปลกมากเลยเชียวอ้าว ทีนี้ถามว่า other เนี่ยแปลว่าแต่ละคนเลย ทีนี้แต่ละคนมันก็เหมือนเขาเรียกอะไรแต่ละคน อันนี้เราอาจจะยังแปลไม่ได้ เดี๋ยวให้ไปดูตัวอย่าง
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเชิญออก
Show someone has got someone else to do something for them.
ครับโดยเอาเงินไปไว้ในธนาคารกับเรื่องของความเป็นส่วนตัวที่มองว่าเอาเงินไปไว้ในไห อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นว่าความปลอดภัยที่เขาได้ดูแลครับเรามอบความเป็นส่วนตัวไปดังนั้น ความปลอดภัยจึง กฎหมายคุ้มครองคุณตั้งแต่เด็กจนถึงตอน
นั่นหมายความว่าเขาก็ต้องอยู่เวรกลางคืนแบบสลับกัน คืนต่อคืน ซึ่ง
ได้ครับได้ครับขอ ครับผมขอ
ถ้าเป็นผู้ชายจะอยู่เวรคืน ซึ่งในตัวโรงเรียนใหญ่เนี่ยเราไม่ค่อยมีปัญหามากเพราะว่าตัวระบบความปลอดภัย
มีมติคณะรัฐมนตรีให้ยกเลิกอ่ะ ผมเองในฐานะที่ผมเป็นครูและเป็นมานานแล้วด้วยผมเห็นด้วยมากเลยเพราะว่า ระเบียบนี้มันเป็นมานานมากแล้วเป็นมานานมากแล้วก็ มันจะไปสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลเรื่องของ ลดภาระของครู ลดภาระของครูลดหนี้สินครู การที่คุณครูต้องเดินทางไปทุกเสาร์อาทิตย์เดินทางไป ต้องใช้พาหนะเสี่ยงทั้งเดินทางเสี่ยงทั้งไปอยู่ที่โรงเรียนแถมเพิ่มภาระค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายนะครับอีกกี่ปะทะเลยนะครับก็ทำเรื่องนี้เรื่องเดียวนี่ได้หลายเรื่องนะ ลดภาระครูด้วยครูพอจะได้อยู่กับครอบครัวด้วยนะครับ ครูพอได้เตรียมเรื่องการเรียนการสอนไว้สำหรับลูกๆนักเรียนด้วยนะครับก็เห็นด้วย ครับสำหรับโรงเรียนสุราษฎร์ธานีนี่ครับก็ ทั้ง คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง นะคุณครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง การที่เราไม่มีเวรยามรักษาการในตอนกลางคืนของครู กับ กลางวันที่หยุดวันหยุดนักขัตฤกษ์กับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ของโรงเรียนนะครับไม่มีผลกระทบต่อลูกๆนักเรียนครับ พอลูกๆนักเรียนถ้าจะมาโรงเรียนในวันหยุดราชการต้องมีคุณครู ที่รับผิดชอบในวิชานั้นๆควบคุมอยู่แล้ว นะครับ ไม่เกี่ยวกับครูอยู่เวรยามนะครับส่วนในกลางคืนโรงเรียนเรามีรั้วรอบขอบชิด แล้วก็เราไม่มีนักเรียนเรียนอยู่ในเวลากลางคืนเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เราป้องกันแต่ทรัพย์สินของโรงเรียนเพราะฉะนั้นทรัพย์สินของโรงเรียนเรามีมาตรการอื่นที่จะป้องกันได้อยู่แล้วนะครับก็มั่นใจได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง ไม่มีผลกระทบต่อลูกๆนักเรียนในเรื่องของการไม่มีเวรยาม ของครูครับ
ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ดีนะครับ เพราะว่าเนื่องจากความปลอดภัยของครูแล้วเนี่ยยังสะท้อนไปในส่วนของความปลอดภัยของตัวนักเรียนด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีผู้ที่มาดูแลความปลอดภัยให้พวกเราในวันเสาร์อาทิตย์ที่มีนักเรียนเข้ามาทำกิจกรรมด้วยครับ ในส่วนของความพึงพอใจหรือว่าความสบายใจของผู้ปกครอง และความปลอดภัยของชีวิตของคนคนหนึ่งครับ มันน่าจะรู้สึกว่าเราอบอุ่นใจมากกว่าที่จะมาทำงานหรือทำกิจกรรมที่มันส่งผลต่อการพัฒนาผู้เรียนต่อไปครับ
ทีนี้เมื่อมีมาตรการอย่างนี้มาก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องให้โบนัสกับครูก็แล้วกันนะคะถือว่า ครูจะได้มีเวลาไปทำหน้าที่นะคะในเกี่ยวกับเรื่องภาระเตรียมการสอนนะคะทำอย่างอื่นนะคะมอบหมายที่โรงเรียนมอบหมายมาจะได้มีเวลาตรงนั้นนะคะ